หลายครอบครัวนะคะจำเป็นต้องดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งผู้ที่ดูแลนั้นอาจจะเกิดความเครียดที่ส่งผลต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจได้นะคะโซนสุขภาพใจในวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับวิธีการจัดการความเครียดที่เกิดขึ้นในผู้ที่ดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงดาวชมพูนาควิโร อาจารย์ภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอดาวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่
ค่
สวัสดีครับคุณหมอ
ะสวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ
ค่ะ คุณหมอค่ะตอนนี้มีคนที่จะต้องดูแลผู้สูงอายุแล้วก็ผู้
เออ
ค่ะ
ป่วยเพิ่มมากขึ้นในบ้านเราเนาะเพราะว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุด้วยอย่างพี่ป๊อปนี่เป็นตัวอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เออใช่
เลยต้องดูแลเป็นยังไงบ้างคะพี่ป๊อปลองแชร์ประสบการณ์
ครับ โอ้โฮถือว่าเป็นตัวอย่างที่แบบว่าหนักหน่วงด้วยนะเพราะว่าต้องดูแลผู้ป่วยถึง3ท่านเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
อืม
ก็
อืม
ค่ะ
คือก่อนตอนแรกก็มีคือคุณพ่อคุณย่า
อื
แล้วก็คุณอาแล้วตอนนี้
ม
ค่ะ
แบบมาดูแลคุณแม่
อืม
มีเรื่อง
อืม
ของการจัดการต่างๆเรื่องของการให้อาหารทางจมูกอย่างเงี้ยนะครับ
ทางจมูกอืม
อ๋อค่ะ
เราก็แบบเครียดแล้วเราไม่เคยทำนะครับคุณหมอ
อืม
เราก็กลัวว่าคุณย่าของเราจะแบบให้มากเกินไปก็ไม่ได้น้อยเกินไปเดี๋ยวขาดสารอาหารอีกให้น้ำมากไปก็สำลักอีก
อืม
ผมอะไม่เคยเจอคุณหมอ
อา
มาช่วยให้คำแนะนำ
ให้คำแนะนำเอออย่างคุณ
ค่ะ
แต่ท่านผู้ชมอาจจะโชคดีเพราะว่า
หมอ ใช่
อย่างน้อยได้คุณหมอมาแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นผู้ดูแล
ค่ะ อา
กับผู้สูงอายุแบบนี้นะครับแล้วก็ดูแลเรื่องของจิตใจด้วยเรื่อง
ค่ะ อืม
การปรับ
อืม
สภาวะของความเครียดด้วย
อ
ค่ะคุณหมออืย่าง
อย่างเงี้ยนะครับจะให้คุณหมอแนะนำ
มค่ะ
เอออย่างพี่ป๊อปเนี่ยเขาเครียดจากความวิตกกังวล
อ๋อค่ะ ค่
ใช่ครับ
และอย่างท่านอื่นๆจะมีความเครียดที่มาจากด้านอื่นบ้างไหมคะ
ะ
อืม
คุณหมอ
ใช่ค่ะจริงๆถ้าแบ่งอาจจะเป็น2เรื่องที่พี่ป๊อปเล่านะคะมันจะมีเรื่องของกระบวนการในการดูแลซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการวิธีการทำว่าจะเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่
อืมๆค่ะ
ซึ่งตรงนี้ค่ะถ้าได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องการดูแลตรงนี้พอมีความรู้ก็จะมั่นใจขึ้น
ครับ อืม ครับ อ๋อครับ
แล้วก็จะทำให้ทำได้ดีขึ้นนะคะ
อ๋อ ก็จะทำให้ความเครียดน้อยลง
ใช่ใช่ค่ะพวกวิธีการดูแลต่างๆ
ค่ะ โดยต่างๆค่ะ
ครับครับ
ใช่ค่ะซึ่งตรงนี้อาจจะต้องเหมือนปรึกษาแพทย์หรือคุณพยาบาลที่เขาจะให้คำปรึกษาตรงนี้ได้
ครับ อา
อืม
และส่วนที่2ก็คือเรื่องของการดูแลทางด้านจิตใจนะคะ
ครับ
คือจิตใจที่เหมือนอาจจะกังวลหรือว่าไม่สบายใจนะคะอย่างน้อยถ้าพี่ป๊อปเริ่มรู้ทันว่า
อืม อืม
ครับ
เอ๊ะมันเริ่มมีอารมณ์ตรงนี้นะคะ
เออ
แล้วก็อาจจะลองดูว่าจะช่วยให้ตัวเองผ่อนคลายตัวเองได้ยังไงบ้างอันนี้อาจจะเป็น
ครับ
อืม
หลักการเบื้องต้นที่จะได้เหมือนกลับมาดูแล
ครับ
ตัวเองตรงนี้ได้นะคะ
ค่ะแล้วอย่างเคสอื่นๆที่เขาจะต้องดูแลผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุเช่นเดียวกันความเครียดเขาแตกต่างจากพี่ป๊อปไหมคะมีความเครียดด้านอื่นๆอีกไหมคะคุณหมอ
อา
ค่ะจริงๆอาจจะมีหลายปัจจัยนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าปัจจัยภายนอกก็ตั้งแต่เรื่องสุขภาพร่างกายของผู้ป่วยเองบางคนถ้าเป็นโรคเรื้อรังรุนแรงบางทีก็ส่งผลให้
อืม
อืม
ผู้ดูแลอาจจะกังวลเอ๊ะเดี๋ยวถ้าอนาคตจะเป็นยังไง
อืม
คนไข้อาจจะถึงจุดนึงที่ต้องดูแลใกล้ชิดหรืออาจจะกลัวว่าจะเกิดการสูญเสียต่อไปในอนาคตอันนี้ก็คือภาวะทางร่างกายที่เป็นตัวโรคของ
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
คนไข้นะคะอาจจะมี
ค่ะ
ครับ
ปัจจัยอื่นๆเช่นเศรษฐฐานะ การดูแลที่บ้านสะดวกพร้อมไหมอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม ครับ
มีคนดูแลไหมนะคะอันนี้คือปัจจัยภายนอกที่
อืม ค่ะ
อืม
ถ้าตรงนี้เนี่ย ยังไม่มีความพร้อมอาจจะต้องมีการบริหารจัดการหลายๆอย่างใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
อืมครับ
ก็ตรงนี้จะส่งผลกับความเครียดได้
ครับ
และที่สำคัญก็คือปัจจัยภายในนะคะก็คือความคิดอารมณ์แล้วก็ร่างกายของผู้ดูแลเองนะคะ
ค่ะ อาค่ะ อา
อา
ค่ะ
ที่เจอบ่อยๆก็คือความคิดเนี่ยก็มักจะเป็นความคิดไปล่วงหน้า
ครับ อา
ว่าเอ๊ะจะเป็นยังไง
อืม
ใช่
ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตกกังวล
ครับ
คะบางคนอาจจะต้องคิดบริหารจัดการ
อืม อืม
ตอนนี้ทำงานอยู่เอ๊ะมีเวลาพอไหมที่จะมาดูแลอาจจะต้องมีคนมาช่วยอะไร
อืม อืม
ครับครับ
พวกนี้ค่ะ ก็จะต้องเหมือนการคิดวางแผน
อืม อื
แล้วก็บางทีก็เลยคิดไปห่วงข้างหน้าด้วยว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ม ค่ะทีนี้ปัจจัยภายนอกอาจจะควบคุมไม่ได้เนาะ
ครับ อืม
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ปัจจัยภายในเนี่ยมันน่าจะควบคุมได้
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณหมอพอที่จะแนะนำสำหรับผู้ดูแลผู้สูงอายุกับผู้ป่วยด้วยการควบคุมปัจจัยภายในเพื่อลดความเครียดได้ไหมคะ
ภายใน
ได้ค่ะก็คือจริงๆถ้ารู้ว่าภายในเนี่ยมันประกอบอยู่ 3ส่วนที่สำคัญนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ก็คือความคิดอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ร่างกายนะคะ
อืม
ค่ะ
จริงถ้าดูแลคนละส่วนจริงๆหมอคิดว่าความคิดเนี่ยเป็นอะไรที่มันกระทบได้ไวได้ง่ายที่สุด
ค่ะ
เหมือนคล้ายๆเวลาที่เรามีเรื่องเข้ามาสังเกตนะคะความคิดเราจะทำงาน
อืม ครับ ครับ
อ
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะ
า
อา
ต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะต้องคิดวางแผนยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วบางทีถ้ามันเป็นคิดเกินความเป็นจริงไป
อา
อย่างสมมติจริงเจอบ่อยว่าผู้สูงอายุหรือว่าคนป่วยเนี่ยก็คือยังป่วยระดับนี้แต่บางทีก็คิดไปไกลแล้ว
อืม ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวจะยังไงต่อนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือทำไงที่จะรู้ทันความคิดที่มันไปล่วงหน้า
เออ ครับ
ก็กลับมาอยู่กับแค่คิดในปัจจุบันก่อนแก้ปัญหา
อืม ค่ะ
อืม
ทีละขั้นทีละเปราะไป
ค่ะ
นะคะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
เรื่องของอารมณ์นะคะบางคนก็
ครับ
อืมๆ
จะมีความกังวล
อืม
อืม
บางคนอาจจะมีภาวะซึมเศร้าเป็น
อื
อา
ม
ห่วงจนเกิดด้านลบกับตัวเองอาจจะมีห่วงหลายเรื่องอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
อืม
เพื่อความกังวลพวกนี้ค่ะบางทีบางคนก็ไม่ชอบอารมณ์ตัวเองทีนึงมันมีอารมณ์ซ้อนอารมณ์
อื
อา
แล้วมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าทำไมจะต้องกังวลขนาดนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ
ม
เออๆ
อืม
หรือว่าบางทีกังวลเกิดมาจากความคิด
ครับ
อื
แล้วพอเขารู้ไม่ทันความคิดมันก็เลยทำให้ความกังวลเพิ่มขึ้นนะคะ
ม ค่ะ
อืม
จริงๆพอเขารู้เท่าทันพวกสิ่งต่างๆที่มันจะเป็นตัวเติมอารมณ์อะค่ะมันจะ
ครับ
อืม
ทำให้อารมณ์เบาลงได้
อื
อ๋อ
นะคะ
มค่ะและอีกปัจจัยหนึ่ง
ครับ
ก็คือเรื่องร่างกาย
อะไรคะความรู้สึก
ร่างกาย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออ
ความรู้สึกร่างกายเพราะจริงๆที่เจอบ่อยคือผู้ดูแลเนี่ยจะต้องเหมือนกับมีหน้าที่ต้องทำหลายๆอย่างใช่ไหมคะจะมี
อืม เหนื่อย
ครับ
ความเหนื่อยความล้า
ค่ะ
ใช่
ความท้อ
ค่ะ
เออครับ
ที่ไม่ทันดูเอ๊ะเจ็บมาปวดตรงไหน
เออ
อืม
อยากจะต้องยกผู้ป่วยแล้วก็มีกล้ามเนื้อเกร็งหรือว่าเจ็บช้ำอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บางทีพวกนี้ค่ะถ้าเขามาสังเกตร่างกายตัวเอง
อืม
อืม
ก็จะได้กลับมาดูแลเอ๊ะตอนนี้อาจจะเริ่มไม่ไหวแล้วนะอาจจะต้อง
ค่ะ
ครับ
ผ่อนคลายตัวเองให้ได้พักบ้างหรือว่ามีเวลาสำหรับตัวเองมากขึ้นนะคะใช่ค่ะ
อืมอืม
ในบรรดาปัจจัยภายในทั้ง 3
ใช่ใช่
ครับ
ข้อนี้
ใช่
อืม
คุณหมอพอที่จะมีวิธีช่วยไหมคะว่าเอ๊ะเราจะรู้ทันความคิดได้ยังไงแล้วก็จัดการความคิดได้ยังไงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะจริงๆความคิดเนี่ยค่ะถ้าแยกเป็นหลักๆเนี่ยค่ะมันจะเป็นความคิดถึงเรื่องปัญหาใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ปัญหาเนี่ยก็แบ่งเป็นว่าปัญหาที่แก้ได้กับแก้ไม่ได้
ครับ อา
อื
นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนจะไปวนกับปัญหาที่แก้ไม่ได้
แก้ไม่ได้ใช่ครับ
แล้วกลายเป็นแบบยิ่งแย่แล้วก็ยิ่งหมดพลังไปกับต่รงนั้นใช่ไหมคะ
ใช ค่ะ
อย่างบางทีอย่างเช่นอาการป่วยของคนไข้เนี่ย
ครับ
บางทีญาติก็จะมองว่าเอ๊ะทำยังไงจะหายนะสมมุติว่า
อืม
เป็นผู้สูงอายุและเป็นโรคสมองเสื่อม
ครับ ใช่ครับอา
ใช่ไหมคะบางทีเนี่ยโรคนี้คือความเสื่อมของร่างกายที่จะถอยลงไปเรื่อยๆ
ครับ
บางทีผู้ดูแลก็จะยังมีความคาดหวัง
อืมๆ
อยากจะให้
อืม
อืม
คนไข้หายกลับมาเป็นปกติ
หาย อยากให้ฟื้นฟูขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ค่ะแต่บางทีถ้ายังไม่ตรงกับความเป็นจริงมันจะกลายเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้
ค่ะ อืม
อา
เช่นจริงๆผู้สูงอายุท่านนั้นอาจจะเป็นโรคสมองเสื่อมที่อาจจะคล้ายๆว่า
อืม อืม
ไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนปกติได้แล้วเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเตรียมการในลักษณะต่อไปมากกว่า
เป็นเหมือนปกติ ค่ะ
ครับ
ว่าจะดูแลท่านยังไงจะมีคนมาช่วยดูแลยัง
อืม
อืม
ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอา
ค่ะ
ก็จะกลายเป็นปัญหาที่แก้ได้
ค่ะ
ในปัจจุบันที่ว่าจะได้ดูแลผู้สูงอายุนั้นต่อแต่ว่าถ้าไปกลับไปวนที่ปัญหาทำไมต้องเกิดเรื่องนี้ขึ้นแก้ไม่ได้ก็จะได้เหมือน
อา แก้ไม่ได้
เออ
กลับมาให้ดูเฉพาะสิ่งที่แก้ได้จะได้มีกำลังตรงนั้นที่จะทำต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา มีวิธีฝึกคิดไหมคะคุณหมอบางท่านอะรู้ทันแล้วแหละว่าเราอะคิดกังวล
อือฮึ
อา
แต่มันไม่สามารถแก้ได้อะก็ยังคิดอยู่อย่างงั้นมันมีวิธีฝึกไหมคะคุณหมอ
แต่อย่างที่บอกน้องตันบอกนะวิธีฝึกคิดเนี่ยเดี๋ยวต้องยกตัวอย่างของพี่ก่อนเนาะให้คุณหมอ
อืม อื มๆ
ค่ะ
ฟังว่า
อ้อค่ะ
อืม
บางทีก็ฝึกคิดเหมือนกันแบบมองมุมมองของคนอื่นหรือมองในเรื่องของลักษณะของคนอื่นที่เขาเจ็บป่วยมากกว่าเรา
อืม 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 อืมอืม
อ๋อ
เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเรายังเบากว่าเขาคนอื่นเขาเป็นหนักกว่าเราเขายังทำได้เลยแต่เราเนี่ยมีแค่เนี้ยเรา
อา ค่ะ อา วิธีฝึกคิด
เออเราทำไมเราทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเออ
อืม อื มๆๆ
อันนั้นเรียกว่าเป็นลักษณะความคิดในแง่บวกอะนะคะ
ใช่ครับครับ
ค่ะๆอืม
ค่ะก็คือเวลาที่เราเกิดความทุกข์เนี่ย
อืม
มันเหมือนกับคิดในแง่ลบกับตัวเองเป็นพื้นฐานใช่
อืม
อืมใช่ครับ
ไหมคะโอ้ฉันทำไม่ได้ฉัน
อืม
อืม
เดือดร้อนลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแ
ครับ
อืม
ต่เมื่อไหร่ที่คิดในแง่บวกนะคะก็จะเริ่มเห็นว่าจริงๆเราก็ยังพอจัดการได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ อา
อืม
คะอันนี้
ครับ
ค่ะ
ก็คือเหมือนเป็นส่งกำลังด้านบวกให้ตัวเอง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือการรู้เท่าทันความคิดเลยอะค่ะ
อาครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วความคิดเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ามันอยู่ในหัวนะมันจะลักษณะคล้ายๆวนๆอยู่
อา
อืมค่ะ
ถ้าเป็นลักษณะนี้จริงแนะนำให้ใช้วิธีเขียน
อา
การเขียน
อ๋อ
เขียนออกมา
แบบใช่ค่ะ
เขียนเป็นข้อ
อืม คล้ายๆคล้ายๆกับเรื่องการแก้ปัญหาทั่วๆไปเลยเนาะที่จะต้องเขียนความคิดตัวเองออกมา
อาใช่ใช่ค่ะข้อความ ใช่ใช่เลยค่ะ
ๆอืม
เพื่อให้เห็นความคิดตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยเราคิดอะไรแล้วเราจะแก้ยังไงใช่ไหมคะ
อืม
โอ้ใช่เลยค่ะเพราะบางทีพอมันวนอยู่ใช่ค่ะ
เหมือนเรียงลำดับใช่ไหมครับ
แล้วจริงๆเวลาเขียนเนี่ยเป็นธรรมชาติที่เราจะต้องเหมือนกับอะไรนะมีประธานมีกริยา
อืม
ใช่ครับอาครับ
กรรมมันมีรูปประโยคแล้วก็มันมีการเรียบเรียงตอน
ค่ะ ค่ะ
อา
ที่เรียบเรียงอันนั้นน่ะค่ะสมองก็ได้เหมือนกับทบทวนแล้วก็ได้
ค่ะ
อืม
เรียบเรียงข้อมูลออกมาเป็นระบบระเบียบมากขึ้น
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะพอจะแนะนำได้ไหมคะว่าเขียนยังไงบางคนบอกเขียนบางคนไม่เคย
ยกตัวอย่างได้เลยครับ
อ๋อ
เขียน
เออ
แล้วฉันจะเขียนอะไรออกมาล่ะทีนี้เขียนเล่า
อ๋อๆค่ะ
<chuckles>
เรื่องเหรอเขียนไดอารีเหรอหรือว่าเขียนเฉพาะความคิดเกี่ยวกับผู้ป่วยเหรอหรือเขียนเรื่องเรา
เออหรือจะเขียนเป็น1 2 3อะไรลงมา อืม อื
เขียนอะไรยังไงอะคะคุณหมอวิธีการเขียน
อ๋อ จริงๆส่วนใหญ่ คนที่คิดตรงเนี้ยก็คือเรื่องปัญหาก่อนนะคะ
ค่ะค่ะ
ส่วนใหญ่คนที่ต้องเครียดเนี่ยเพราะว่าเป็นเรื่องของกระบวนการแก้ปัญหา
ครับ ครับ
ก็คิดว่าปัญหามีอะไรบ้าง1 2 3 4นะคะอย่างเช่นปัญหาในการดูแลคนไข้ใช่ไหมคะเขา
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
อาจจะมีความคิดว่าแต่ตอนนี้คนไข้อาการเป็นหนัก
ครับ
อืม
ตอนนี้จะต้องดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
มันก็จะเริ่มเวลาที่เขียนเนี่ยมันจะเริ่มคล้ายๆเรียบเรียง
ค่ะ
ครับ
ว่าปัญหาคืออะไรแล้วก็อาจจะเริ่มมาเห็นเรื่องของสาเหตุ
อืม อืม
เอาว่าสาเหตุที่ตอนนี้คนไข้เป็นหนักเพราะว่าเป็นโรค
อืม
ตัวโรคเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของปัจจัยเสี่ยงต่างๆใช่ไหม
อืม อื
อืม
มๆๆๆ
คะอย่างสมมติคนไข้อาจจะยังมีการใช้สารเสพติด
อา
อืม
หรืออะไรที่มันเป็นตัวกระตุ้นทำให้อาการท่านแย่ลง
ครับ
ค่ะ
ก็จะได้กลับมาอ๋อตรงนี้มันมีสาเหตุอยู่นะเดี๋ยวต้องไป
ค่ะ
อา
แก้ตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขียนปัญหาแล้วดูว่าสาเหตุคืออะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรที่เป็นสาเหตุที่แก้ได้แล้วก็อะไรที่เป็นสาเหตุที่แก้ไม่ได้
ค่ะ
ครับ
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
ถ้าบางทีมีเหมือนกันว่า มีผู้ป่วยเนี่ยจะใช้สารเสพติดอยู่ญาติ
ครับ
อืม
ก็พยายามบอกแล้วแต่คนไข้อาจจะยังไม่ได้ยอมรับตรงนี้ใช่ไหมคะก็อาจจะต้องส่งต่อหรือว่าให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
ก็คือเขาจะได้มีลำดับขั้นตอน
ค่ะ อืม
เราไม่วนกับปัญหาอยู่แค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะได้ช่วยได้
ครับ อาครับอา
พอคนบอกว่าเขียนแล้วแหละเขียนแล้วหายเหรอคะคุณหมอเออ
มันจะทำให้ความคิดเป็นระบบขึ้น
อ
อ๋
แล้วเวลามี
า
อ
อะไรสมมตินะคะไปติดเรื่องเดิมเอ๊ะยังวนๆซ้ำๆก็จะได้ไปดูว่าอ๋อเราเขียนไว้แล้วนี่เอาว่ามันมีทางออกตรงนี้
เออๆค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้อาจจะต้องแก้ปัญหาด้วยการรอพบแพทย์
อืม ครับ
รอพบ
อืมๆๆ
อืม
ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็คือจะได้รู้ว่าอ๋อกำลังรออยู่นะ
อาท่าน
อืม
จะได้ไปทำอย่างอื่นแทนที่จะนั่ง
ครับ
อืม
วนคิดเรื่องนี้ต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อื
เหมือนกับเป็นการจัดสรรความคิดนะครับ
ม ใช
ใช่ใช่ค่ะ
เรียบเรียงความคิด
ๆใช่
เรียบเรียงปัญหาด้วยเออ
ค่ะค่ะถ้าสมมุติว่าบางคนบอกว่าอะอันที่แก้ได้โอเคมันจัดการได้แต่อันที่มันแก้ไม่ได้แล้วเรายังวนกับอันที่แก้ไม่ได้
ใช่
อืม
คุณหมอมีวิธีไหมคะหรือว่าเขาเขียนแล้วแล้วเขาแบบเขายังจดจ่ออยู่กับข้อเนี้ยข้อที่มันแก้ไม่ได้เราต้องมีวิธีจัดการมันยังไงอะคะ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะก็ต้องดูว่าถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ต้องวางก่อน
อา ใช่ อา
อา
ใช่ค่ะต้องปล่อยแล้วก็มาดู
ค่ะ
ครับ
จริงๆอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะเวลาที่เราเขียนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องความคิด
ครับ
ใช่ไหมคะสังเกตเราจะไม่ค่อยคิดเรื่องมีอารมณ์เข้ามา
ครับ
อืม
เวลาที่เราเขียน
อา ครับ
แต่ว่าอารมณ์มันซ่อนอยู่
อืม ค่ะ
จริงๆพอมันมีแก้ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นความกังวล
อา ครับ
อยากจะเขียนหัวข้ออารมณ์ด้วยก็ได้ค่ะว่ามันมีอารมณ์
อืม
อ๋อ
ความรู้สึกอะไรบ้าง
อ๋อเขียนอารมณ์ไปด้วยนอกจากความคิดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เผลอๆต้องแยกไปอีกแผ่นหนึ่งเลยนะครับ
เอ
อา
อๆ
<chuckles>
ใช่ใช่
แยกอีกแผ่น
เออๆ
ค่ะแล้วมัน
หนึ่งค่ะ
ครับ
จะทำให้เห็นบางคนเนี่ยเวลามีอารมณ์แต่เราไม่รู้ว่าอารมณ์คืออะไร
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะมันก็จะเหมือนกับ ยังหล่อเลี้ยงอยู่ในตัวเรื่อยๆ
อา
นะครับ
อย่างเช่นบางคนเศร้าเนี่ยแต่ไม่รู้ตัวว่าเศร้าก็มีนะคะแต่บางทีเอ๊ะทำไมตัวเองร้องไห้บ่อย
อา อืม อืมๆ
อา
อืม
รู้สึกน้ำตาตื้น
ครับ
อืม
คล้ายๆร้องไห้ง่าย
เซนซิทิฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ให้เขียนเขียนอารมณ์
<chuckles>
อา
ลงไปว่าเราร้องไห้บ่อยเพราะอะไรด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะว่า ร้องไห้บ่อยแล้วก็ อาจจะค่อยๆเห็นว่าอ๋อจริงๆมันอาจจะมีอารมณ์เศร้าความเศร้าบางทีถ้าสัมผัสด้วยความรู้สึกอะนะคะ
อืม
มันอาจจะโหวงๆหวิวๆมันแบบ มันหม่นหม่นหมองๆอะไรเงี้ยอันมันเป็นอารมณ์ที่สัมผัสด้วยใจอะนะคะ
อืม ครับ
ให้เขียนลงไปให้หมด
ใช่ใช่ค่ะที่มัน
พอเราเห็น
พอเราเห็นแล้วมันจะค่อยๆเหมือนกับกลับมาตระหนักรู้ข้างในว่าอ๋อมันมี
อ๋อ
อืม
อารมณ์อันนี้อยู่บางคนถ้าไม่ได้เห็นอารมณ์ชัดนะคะบางทีมันจะผ่านปฏิกิริยาทางร่างกาย
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะอย่างเวลาเครียดมันจะอึดอัดแน่นๆ
อืม
อืม
เหมือนมีลมอยู่ในท้อง <laughs> ใช่ไหมครับ
มันจะ อ๋อใช่ๆค่ะคล้ายๆแบบนั้นมันจะมีปฏิกิริยาบางอย่างถ้าคนจับอารมณ์ไม่ถนัดก็มาสังเกตปฏิกิริยาร่างกายเวลาที่เราไม่สบายใจ
ครับ ครับ ครับ
คือคำว่าไม่สบายใจมันเหมือนเป็นภาพรวมๆ
อืม ค่ะ
อืม
นะคะแต่จริงๆแล้วในความไม่สบายใจหรือความเครียดเนี่ยมันมีอารมณ์ที่ซ่อนอยู่หลายๆอย่าง
อื
อา
มแสดงว่าเขียนความคิดเขียนอารมณ์อารมณ์ต้องเขียนให้หมด
ถ้ารับรู้ได้นะคะ
ถ้ารับรู้ได้
ใช่
พอรับรู้ได้เขียนหมดแล้วมันจะช่วยยังไงคะคุณหมอสำหรับเรื่องอารมณ์
มัน ค่ะมันก็ทำให้เราค่อยๆเห็นแต่จริงๆแล้วธรรมชาติของอารมณ์อะค่ะเปรียบเทียบเหมือนไฟเนาะ
ครับ
สมมุติว่ามีเชื้อเพลิงมันก็ยังมีอะไรที่หล่อเลี้ยงอารมณ์
อือฮึๆ
อา
แต่เมื่อไหร่ที่เชื้อเพลิงหมดไฟมันก็ดับเป็นตาม
อืม
ว่ามันมอด
ธรรมชาติ
อ๋อถ้าเราเห็น
ลง
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
ถ้าเราเห็นมันถ้าเราเขียนแล้วเห็นมัน
ใช่ใช่ค่ะแล้วบางทีถ้าเราเริ่มเห็นสาเหตุด้วย
มันจะมอด อืม
ว่าอ๋อบางทีความกังวลมันก็มาจากความคิดไปล่วงหน้า
ครับ
หรือบางคนมันเป็นอารมณ์ซ้อนอย่างเช่นกังวลแล้วไม่ชอบที่ตัวเองกังวลมันก็เหมือนกับเติมเชื้อเพลิงไว้อยู่
อา
อื
กังวลซ้ำๆไป
ม
ใช่ค่ะกังวลเอ๊ะทำไม
ครับ
อืม
ฉันยังต้องกังวลนะก็มีนะ
เออๆ
<laughs> มันซ้อนกันมากอะค่ะ
อืมอืม
ครับ
แต่พอรู้แล้วมันเหมือนแต่ละขณะเลยค่ะพอมันรู้แล้วอ๋อมันจะเริ่มเบาว่าอ๋อเออก็กังวลก็รู้ตัว
อืม อืม อืม
แต่เราก็รู้ทันความชอบไม่ชอบที่เกิดขึ้นพอ
อืม
อืม
เหมือนมองอารมณ์ด้วยใจกลางๆมันก็จะค่อยๆผ่านไปได้
วิธีนี้ทำแล้วหายไหมคะคุณหมอ
ก็จะช่วยได้นะคะเพียงแต่ว่ามันต้องอาศัยกำลังของจิตที่จะฝึกบ่อยๆว่าฝึกแล้วทำให้ใจผ่อนคลายเหมือนกับรู้สึกเห็นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น
อืม
ต้องเขียนบ่อย
ได้ ใช่ค่ะต้องเห็นบ่อยๆการเขียนเนี่ยเหมือนเป็นเบื้องต้นที่จะทำให้เราเหมือนเข้าไประลึกรู้ตระหนักรู้ได้แต่ต่อไปอาจจะไม่ได้ต้องใช้การเขียนแต่มันรู้ด้วยตัวเองว่าอ๋อตอนนี้มันเกิดอารมณ์นี้อยู่จริงๆถ้าเรียบเรียงในหัวได้
ๆค่ะ ให้เห็น ค่ะ อืม ถ้าเป็นอารมณ์ชั่ววูบเออ
เป็นชั่ววูบ
ใช่ๆอันนี้ไม่
ก็ไม่ต้องเขียนอืม
ใช่ค่ะไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าจริงๆเวลาเล่าเนี่ยสังเกตการพูดคุยเนี่ยค่ะเหมือนเราก็ได้เรียบเรียงอัตโนมัติ
อืม อื
ใช่ไหมคะตอนแรกมันอาจจะเหมือนคล้ายๆวนๆอยู่แต่พอพูด
ม ค่ะ
เสร็จปั๊บพอพูดกับพี่ป๊อปแล้วรู้สึกคลาย
อืม
ผ่อนคลาย
มันเหมือนจริงๆ
อืมใช่ๆมันก็หายเลยอ
ก็คือการคุยเนี่ยก็ได้เรียบเรียงแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเขียนเนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะที่ว่ามันเหมือนวนซ้ำๆเรื่อยๆจริงๆ
ืม เป็นเรื่องหนักๆอย่างเรื่องดูแลผู้ป่วยมันเป็นเรื่องหนักที่
ใช่ใช่ค่ะ อา
อืม
จะต้องคิดทุกวัน
อืม
อา
อาใช่ใช่ค่ะ
ค่ะอืม
ในเรื่องของการจัดการอารมณ์อะนะครับเพราะว่าเวลาเราดูแลผู้ป่วยเนี่ยแบบว่าบางทีเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้
อืม
นะครับเราจะจัดการอารมณ์ไงบางทีแบบว่ามันปัจจุบันทันด่วนเลยอย่างเงี้ยนะครับ
จริงๆที่พี่ป๊อปพูดมานี่เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยนะคะ
อืม
ครับ
จริงๆอย่างน้อยถ้าเริ่มรู้ว่ามันมีอารมณ์ที่เป็นปัญหาแสดงว่าอย่างน้อยได้รู้แล้วว่ามันมีอารมณ์เกิดขึ้นในตัวเองนะคะ
อืม
ครับ
แล้วพี่ป๊อปอาจจะลองดูว่าเป็นอารมณ์ยังไง
อืมๆ
อา
อย่างเช่นเรื่องความหงุดหงิดนะคะจริงๆแล้วมันเหมือนมันคล้ายๆว่ามันมีการสะสม
อืม ครับ
คือถ้าพี่ป๊อปพอรู้ตัวแล้วก็เหมือนค่อยๆเคลียร์ในแต่ละวันได้
ครับ อืม
คืออารมณ์ที่จะสะสมมากจนมันคล้ายๆว่าน้ำเต็มแก้วแล้วล้นออกมามันก็จะน้อยลงสมมุติว่าสถานการณ์ที่รู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้ว
ครับครับ อืม ครับ
ถ้าพี่ป๊อปรู้ตัวบ่อยๆก็จะรู้ว่าอ๋อตอนนี้จะไม่ไหวละ
อืม
อา
บางทีการเบรกออกจากสถานการณ์นั้นก่อนหมายถึงว่า
อืม
เอาตัวเองออกมาก่อน
ครับ
สงบสติอารมณ์
อืม
ถ้าไม่ไหวเนี่ยอาจจะต้องเดินออกมาเลยหรือบางทีถ้าเคยฝึกบ่อยๆนะคะการกลับัมาอยู่กับลมหายใจกลับมาอยู่กับร่างกาย
อา คร บๆอืม ครับ
บางคนพอรับรู้ที่ร่างกายปุ๊บมันเหมือนคล้ายๆพลังงานมันเปลี่ยน
ครับ
จากไปอยู่ที่อารมณ์หรือคนที่เรากำลังรู้สึกอยู่
ครับ
มันกลับมาที่ร่างกายแล้วเห็นตัวเองบางทีมันทันได้มากขึ้น
อา เออแล้วแต่บางทีมันปัจจุบันทันด่วนไม่ทันได้ฝึกอะครับจะรับมือกับมันยังไงดีอะครับ
ค่ะถ้าไม่ทันจริงๆก็อาจจะออกไปก่อนอาจจะบอกว่าขอพักนิดนึงก่อนอันนี้บอกอีกฝ่ายหนึ่งได้
ครับ ไม่ทันจริงๆขออืม อา
ค่ะก็ดีกว่าถ้าเกิดกระทบออกไปแล้วมันอาจจะแก้ยากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับคือขอเดินออกจากจุดนั้นไปก่อน
ใช่ใช่
นะครับ
แป๊บหนึ่ง
ค่ะไปตั้งหลัก
เออ
ค่ะ
ไปตั้งหลักทีนี้อาจจะต้องหาคนมาช่วยไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ โอ้ใช่เลยค่ะจริงๆถ้า
ค่ะ คนที่อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยอืม
ใช่ค่ะถ้าต้องอยู่คนเดียวตลอดนะคะก็อาจจะต้องมี
อื มๆๆ
มีการพูดคุยกับญาติหรือว่า
อืม
อาจจะหาคนมาช่วยดูแลหรืออะไรเป็นบางช่วงอะนะคะได้มีเวลาพักด้วย
ครับ ครับ อืม
อืม
จริงๆเขามีหลักการหนึ่งเขาบอกว่าบางทีเวลาที่ดูแลผู้ป่วยเนี่ยเราจะเหมือนกับเราต้องให้เวลากับผู้ป่วยแต่ไม่ทันให้เวลากับตัวเอง
อืม อื
ใช่อา
มอืม
จริงๆมันจะมีหลักหนึ่งที่เขาบอกว่าเวลาดูแลผู้ป่วยซึ่งมันมีโอกาสที่จะได้ดูแลตัวเองไปด้วยนะคะอย่างเมื่อกี้พูดถึงเรื่องการฝึกอยู่กับลมหายใจ
ครับอา ครับ
บางทีเราเหมือนเราตัดสวิตช์ไลน์อยู่กับผู้ป่วยเลยแต่เราก็ลืมดูลม
อืม
อืมๆลืมดูตัวเอง
หายใจนะคะ
อืม
บางคนก็เล่าให้ฟังว่าเขาไปนวดคุณแม่ตอนที่เขาป่วย
ครับ
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วเขานวดคุณแม่ไปเขาก็ฝึกอยู่กับลมหายใจตัวเองไปด้วย
ดูลมหายใจไปด้วยคล้ายๆ
เออๆครับ
ก็
เหมือนนั่งทำสมาธิ
ใช่ใช่ค่ะมันกลายเป็นว่าเขาก็ได้ดูแลตัวเองไปด้วย
ค่ะ อืม
ในขณะที่ดูแลผู้ป่วย
ครับ อืม
มันก็ได้ทั้งสองเรื่องไปพร้อมกันแต่ว่าอาจจะต้องหากิจกรรมที่ทำร่วมกันได้ในลักษณะ
อืม ค่ะ
ครับครับ
นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คล้ายๆกับการว่าเหมือนเราแบบว่าทางพุทธศาสนานิดหนึ่งก็คือเหมือนการ
เออ
ค่ะ
ฝึกจิตทุกขณะใน
เออ
ค่ะ
การใช้ชีวิตประจำวัน
ใช่ค่ะ
เหมือนเราสามารถแบ่งได้ว่าขณะที่เราทำอย่างอื่นอยู่แต่เราก็สามารถฝึกจิตของเราไปพร้อมๆกันด้วยเพื่อที่จะให้
ใช่ใช่
เราอาจจะไม่มีเวลาจริงๆก็ทำไปพร้อมกับหน้าที่ที่เราทำแบบนั้น
อา ใช่เลยค่ะค่ะเหมือนอย่างเวลาขับรถอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอย่างที่แบบเวลารถติดจะ
ใช่ อืม
ไปดูอย่างอื่น
อืม
ฟังนู้นฟังนี้ก็กลับ
อืม
ครับ
มาอยู่กับลมหายใจตัวเองหรืออะไรที่เหมือนกลับมารู้เนื้อรู้ตัวก็จะช่วยได้คล้ายๆแบบที่
อืม ค่ะ
พี่ประตันบอกนะคะนั่นค่ะ
ค่ะ คุณหมอแนะนำได้ไหมคะบางคนอาจจะนึกไม่ออกถ้าสมมุติคนที่แบบว่าไม่เคยลองทำเลยกับการดูลมหายใจไปพร้อมๆ
อืมค่ะ
อืม
กับชีวิตประจำวันอันนี้น่าจะใช้ได้กับทุกเคสเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่เฉพาะการดูแลผู้ป่วย ในเรื่องของชีวิตทั่วๆไปด้วยคุณหมอพอจะแนะนำหน่อยได้ไหมคะในการดูลมหายใจ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นในภาพรวมด้วยนะคะเช่นร่างกายพอดีเมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องของความเหนื่อยจากทางร่างกายค่ะจริงถ้าเรารู้ว่าร่างกายเหนื่อยอะค่ะจริงการได้พักจริงแค่ร่างกายอยู่นิ่งๆนะคะเขาได้พักแล้วนะคะ
ครับ
เพราะบางทีเราต้องเดินต้องทำอะไรตลอดใช่ไหมแต่แค่นั่งนะคะก็รับรู้จริงๆถ้าที่หมอส่วนใหญ่จะแนะนำก็จะให้เหมือนเรากลับมารู้ทั้งตัวก่อน
อืม อืม
รู้ถึงร่างกายทั้งตัวอย่างเช่นเท้าที่กำลังอยู่กับพื้น
อืม
รับรู้ร่างกายสัมผัสมือที่วางอยู่กับหน้าตักแล้วก็รับรู้ลำตัวหน้า
ครับ
ลมหายใจ แต่พอเวลาเราอยู่นิ่งๆเนี่ยค่ะลมหายใจมันจะเป็นส่วนที่ขยับอยู่
อืม
ครับ
ส่วนเดียวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพอร่างกายเรานิ่งปุ๊บผ่อนคลายด้วยบางคนเผลอเกร็งแล้วไม่รู้ตัวก็มีนะคะ
ค่ะค่ะ อืม อื
แต่ว่าพอเราผ่อนคลายทั้งตัว
มอืม
แล้วเราเห็นร่างกายที่เคลื่อนไหวแต่ละขณะ
ครับ
อันเนี้ยมันจะกลับมาที่ความรู้สึกตัว
อืม
เห็นร่างกายกำลังหายใจ
อืม
แล้วลมหายใจเนี่ยค่ะสังเกตมันจะมีจังหวะที่เคลื่อนและหยุด
ค่ะ อืมอืม
พอจังหวะที่เคลื่อนหยุดปุ๊บเนี่ยค่ะคือเราไม่จำเป็นต้องแบบจ่อนานๆบางคนจ่อแล้วกลายเป็นเพ่งแล้วไม่สบาย
ครับ อา
อืม
แต่ให้รู้ถึงความสบายๆของร่างกายเป็นพื้นฐาน
อา
อืม
แล้วพอลมหายใจขึ้นมาแต่ละครั้งก็รับรู้แต่ละขณะนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็จะช่วยทำให้เหมือนคล้ายๆกลับมารู้เนื้อรู้ตัว
ค่ะ
นะคะ อยู่กับตรงนี้ได้
ใครที่นั่งสมาธิก็น่าจะใช้ได้ ก็จะอาจจะคุ้นเคยกับการทำวิธีนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าจากที่เรานั่งหลับตาทำสมาธิเราเปลี่ยน มาทำในขณะที่เราใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ในการดูแลผู้ป่วยค่ะคุณหมอพูดดีมากค่ะ สุดท้ายนี้คุณหมออยากจะฝากบอกอะไรถึงคนที่จะต้องดูแลผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยหน่อยได้ไหมคะเป็นกำลังใจให้นิดนึงค่ะ
จริงๆหมอรู้สึกว่าผู้ดูแลเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่เสียสละมาก
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าจะต้องแบบ เสียสละตัวเองอะไรหลายๆอย่างจริงๆอยากให้ชื่นชมตัวเองตรงนั้นนะคะที่ว่าได้ทำสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์
ครับ ครับอืม ครับ <chuckles>
นะคะแล้วตรงนี้มันจะเป็นกำลังใจ
อา
แล้วก็ในส่วนที่ปัญหาของผู้ป่วยอย่างที่บอกนะคะก็อาจจะต้องแก้ว่าปัญหาไหนแก้ได้แก้ไม่ได้บางทีผู้ดูแลจะรู้สึกว่าต้องแบกรับปัญหาทั้งหมดแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะถ้าแบบบริหารจัดการได้อาจจะลองดูมีใครมาช่วยได้ไหมตรงไหนที่พอแบ่งเบาได้แล้วก็ที่สำคัญคือการรับรู้ตัวเองว่าตอนนี้พร้อมหรือไม่พร้อมและดูแลผู้สูงอายุด้วยความพร้อมเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับผู้สูงอายุก็ได้รับการดูแลที่ดีและผู้ดูแลก็ได้รับจิตใจที่ดีงามตามไปด้วยนะคะ
ครับ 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 ครับ
อืมค่ะคุณผู้ชมที่ดูแลผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุอยู่นะคะอย่างที่คุณหมอบอกเลยว่าหันกลับมาดูแลตัวเองด้วยนะคะรู้ทันความคิดของตนเองถ้าสมมติว่าคิดวนไปวนมาก็ลองเขียนใส่กระดาษแบบที่คุณหมอได้แนะนำไว้นะคะและที่สำคัญค่ะอีกวิธีที่ดีเช่นเดียวกันก็คือการดูลมหายใจขณะที่เราดูแลผู้ป่วยไปด้วยหรือว่าเราทำชีวิตประจำวันของเราอยู่ในทุกขณะก็สามารถทำได้นะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอดาวที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ
ความเครียดและเหนื่อยล้าของผู้ดูแลผู้ป่วย หรือผู้สูงอายุไม่ใช่เรื่องผิด แต่ความรู้สึกเหล่านี้จะสะสมทำให้เกิดความเครียดตามมา รายการ H-Zone ขอเป็นกำลังใจสำหรับผู้ดูแลผู้ป่วยทุกท่าน แต่ก็ใช่ว่าจะมีแต่ข้อเสียเท่านั้น จริงๆ แล้วความสุขใจจากหน้าที่นี้ก็มีอยู่ เพราะการที่สมาชิกในครอบครัวได้ดูแลบุคคลในครอบครัว นอกจากจะเป็นการแสดงความรัก ความกตัญญูต่อกันแล้ว เมื่อบุคคลอันเป็นที่รักจากไป ผู้ดูแลเองจะได้ไม่จมอยู่กับความรู้สึกผิด เพราะได้ใช้เวลาอยู่กับผู้ป่วยอย่างคุ้มค่า และทำดีที่สุดแล้วในขณะที่ผู้ป่วยยังมีชีวิตอยู่ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือสภาพแวดล้อมภายในบ้าน ต้องอบอุ่นด้วยบรรยากาศแห่งความรัก ความเอาใจใส่ ลูกหลานต้องมีความเอื้ออาทร ความเครียดของผู้ดูแลผู้ป่วย หรือผู้สูงอายุก็จะบรรเทาลงได้
ร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H-Zone H-Zone โซนสุขภาพดี